คุณผู้ชมคะและถ้าไปดูการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะในช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาและโดยเฉพาะวันสองวันนี้ของกลุ่มนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาการติดริบบิ้นสีขาวการชูสัญลักษณ์ สามนิ้วและการทำกิจกรรมในโรงเรียนในช่วงของการเคารพธงชาตินะคะอาจจะเกิดคำถามว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นก็มีทางกลุ่มหัวหน้านักศึกษาที่ทำงานในการสื่อสารไปยังนักเรียนด้วยกันสะท้อนนะคะว่าควรจะมีการเปิดพื้นที่เพื่อรับฟังความคิดเห็นและคุยกันอย่างเข้าอกเข้าใจค่ะแทนที่จะยิ่งใช้มาตรการบังคับนักเรียนติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
เทรนด์ Twitter บางส่วนที่เยาวชนพยายามส่งสัญญาณไปถึงสังคม ให้เห็นปัญหาที่พวกเขาพยายามจะสื่อสาร ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เยาวชนส่วนหนึ่งใช้พื้นที่สื่อสังคมออนไลน์ ตั้งคำถาม แสดงออกทางความคิด และยังเป็นช่องทางสื่อสาร หาข้อมูลในสิ่งที่พวกเขาต้องการรู้ แต่เมื่อเสียงที่ต้องการสื่อสารกับผู้ใหญ่ไม่ดังพอ ส่วนหนึ่งจึงออกจากโลกออนไลน์ และแสดงออกเชิงสัญลักษณ์บนพื้นที่สาธารณะ
รุ่นนี้เนี่ยภายใต้โลกออนไลน์เนี่ยเขา เห็นคือความต้องการเขาในเรื่องสิทธิเสรีภาพเนี่ยมันสูงมากกว่าคนรุ่นเราและรุ่นก่อนๆนี้มาก พอถึงเรื่องที่สองปุ๊บเพราะฉะนั้นข้อเรียกร้องของเขามันจึงเป็นข้อเรียกร้องที่เขารู้สึกเขาต้องการเสรีภาพในชีวิตอย่างต่อเนื่องหลายคนที่เป็นผู้ใหญ่อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่ เด็กมัธยมควรจะยอมรับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งกายทรงผมสิทธิในการแสดงออกในห้องเรียนสิทธิในการแสดงออกทางการเมืองเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องที่ทำให้เขาอึดอัดมากกว่าที่เราเข้าใจดิฉันค่อนข้างแปลกใจว่าเด็กจำนวนมาก มีประสบการณ์โดยตรงที่ถูกละเมิดสิทธิเกือบทุกคนเลยนะที่มาเนี่ยทั้งโดยเฉพาะในโรงเรียนในครอบครัวและผ่านโครงสร้างสถาบันทางการเมืองค่ะ
ไทย พี บี เอส ร่วมวงพูดคุยกับตัวแทนสภาเด็กและเยาวชนกลุ่มนี้ พวกเขาลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นจากเยาวชนทั่วประเทศ พวกเขาสะท้อนท่าทีของเยาวชนต่อการแสดงออกทางความคิด จนนำไปสู่การชุมนุมหรือการเรียกร้องสิทธิต่างๆ
เด็กๆอะถูกครอบเอาไว้อยู่ในกล่องที่ผู้ใหญ่เนี่ยตีกรอบเอาไว้ เสร็จแล้วปุ๊บพอมาวันหนึ่งที่เขาได้ออกมาจากกล่องเนี้ยค่ะ มันก็เหมือนอิสระที่ไม่เคยมีมาก่อน แล้วมันทำให้เขาด้วยความที่เป็นวัยรุ่นมีฮอร์โมนมีอะไรพวกนี้ด้วยค่ะทำให้เขาค่อนข้างที่จะใช้อารมณ์เมื่อเขาออกมาจากกล่องนั้น เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าเขาออกมาจากกล่องได้แล้วนะ แล้วก็เขาต้องการที่จะขับเคลื่อนเพื่อสิทธิของเขานะอ่ะซึ่งอันนี้มันไม่ผิดแต่ว่าด้วยความที่เราไม่ได้มีการสอนเรื่องสิทธิและการแสดงความคิดเห็นที่ถูกต้องมาในก่อนหน้านี้ทำให้เขาก็เลยแบบอารมณ์พลุ่งพล่านแล้วก็อาจจะใช้อารมณ์ค่อนข้างมากค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันมีเวทีและฟังความคิดเห็นเรื่อยๆแล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่ในกล่องที่ผู้ใหญ่ตีกรอบมา แต่เขาเองก็มีสิทธิ์ที่จะช่วยในการแนะนำหรือว่า บริหารประเทศได้ในส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้มันโอเคมากยิ่งขึ้น
มีเด็กและเยาวชนที่มารวมตัวกันนะครับ ก็คือแบบอาจจะเป็นเด็กและเยาวชนที่หรือนักศึกษาที่เห็นเห็นด้วยกันไม่ได้เห็นต่างกัน บางคนอาจจะเห็นต่าง แต่เราไม่ได้แบ่งแบ่งฝั่งว่า คุณเห็นต่างเราจะไม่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 ไอ้นี่กับคุณเลยอะไรเงี้ยแต่เรามารวมกันแล้วเรามาคุยความคิดมามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าคุณเห็นต่างเพราะอะไรอะไรเงี้ยครับ
ทางออกที่พอจะเป็นไปได้ เยาวชนกลุ่มนี้เสนอว่าต้องการให้มีคนกลางเชื่อมสัมพันธ์ และเปิดพื้นที่ให้แสดงความคิดเห็นร่วมกัน ระหว่างเยาวชนกับภาครัฐ
เขาคือคนที่ต้องใช้ชีวิตต่อในอนาคตข้างหน้า เพราะฉะนั้นจะมองว่าจริงๆแล้วมันมันก็มีความปรารถนาดีของพวกเขาที่อยากจะเห็นประเทศมันไปเป็นไปในทางที่ดีขึ้น ในขณะเดียวกันค่ะผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านก็คือก็ก็มีแนวคิดในการรับฟัง แต่หลาย ๆ ท่านก็อาจจะมีข้อจำกัดอะไรบางอย่าง ซึ่งเราลองลองแบบเปิดใจให้กันสักนิดไหมเปิดใจรับฟังเขาสักหน่อย เพราะว่าคือเด็ก ๆ เขาไม่ใช่แค่เป็นอนาคตของชาตินะคะเขาเป็นปัจจุบันของชาติด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเปิดใจให้เขาสักนิดนึงแล้วลองมองอีกมุมหนึ่งว่าเออถ้าสมมติว่าเราเป็นเด็กอยู่ในตอนนี้ในสถานการณ์ขนาดนี้ค่ะเราจะทำแบบพวกเขาไหมซึ่งหนูว่าผู้ใหญ่หลายๆท่านก็คิดที่จะทำแบบนี้ถ้าเราอยู่ในวัยนี้แล้วเราอยู่ในสถานการณ์เดียวๆกันอย่างนี้ค่ะก็อยากจะให้ลองเปิดใจเปิดพื้นที่ให้โอกาสแล้วเราลองมาหาจุดเชื่อมโยงถึงกันแล้วไปด้วยกันมองว่าไม่ไม่มีใครที่แบบไม่ได้หวังดีหรือไม่มีใครที่จะคิดร้ายกับประเทศนี้หรอกค่ะว่าสุดท้ายแล้วพวกเราก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ด้วยกัน
ขณะเดียวกัน การแสดงออกเชิงสัญลักษณ์บนพื้นที่สาธารณะของเยาวชน อาจจะทำให้ครอบครัวกังวลใจ บางครอบครัวอาจจะมีความเห็นต่างกัน วิธีการสอนและการอยู่ร่วมกัน กุมารแพทย์เวชศาสตร์วัยรุ่นสะท้อนว่า ครอบครัวควรใช้เหตุผลและหาข้อตกลงร่วมกัน
เราจะหาข้อตกลงร่วมทำให้แต่ละคนมีพื้นที่ยืนยังไงกันได้บ้างเนี่ยหมอคิดว่าเนี้ยก็ก็เป็นทางออกก็ทำเหมือนกันในบ้านค่ะทำไงที่เราจะมีพื้นที่ร่วมที่ถอยคนละก้าวหรือเราจะมีพื้นที่ที่แบบ ต่างคนก็ไม่ได้ละเมิดสิทธิ์ของกันและกันแต่ก็เคารพความรู้สึกซึ่งหลายครั้งก็ไม่ใช่เรื่องของเหตุผลเนาะของกันและกันนะคะก็ใช้วิธีนี้น่าจะดีกว่าไปขู่หรือไป ไปทำให้เกิดความรู้สึกแย่ไปประณามไป ลดทอนคุณค่าของเด็กแล้วก็ การที่เขาจะแสดงสิทธิ์ของตัวเองเนี่ยหมอคิดว่ามันก็เป็นสิทธิเนาะนะคะเดียวกันเนี่ยพ่อแม่เองก็สามารถที่จะบอกขอบเขตเช่นถ้าเราคิดว่าเราเราจะช่วยเหลือได้แค่นี้เรามีข้อจำกัดแบบนี้ เราสามารถบอกลูกได้นะคะ
การเคลื่อนไหวทางการเมืองของเยาวชน ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษา ไปจนถึงระดับมหาวิทยาลัย ปรากฏการณ์นี้นอกจากจะสะท้อนความสนใจด้านการเมือง และความต้องการขับเคลื่อนประเทศ อีกด้านความคิดเห็นที่แตกต่างกันระหว่างคนแต่ละรุ่น การเปิดพื้นที่ให้พวกเขาแสดงออกหรือรับฟังปัญหาของพวกเขา ก็อาจจะลดความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้น